ผมไหม มา
เกมแรกแรกแรกขาอ่อนไอช่วงช่วงช่วงครึ่งแรก
ช่วงที่โดน
ไอ้แรกแรกก้าว
ที่เราไม่มีแต้มอ่ะ มันไม่ได้เบรกบอล
ขาอ่อน
มันวิ่งตลอด
เกิดชูเลย
วิ่งตลอดตอนนี้ หมดแรง
ตีไปสองเกม
พอได้บอลจะยิงไม่มีแรง
หอบเลยหอบเลย
ก็เกมเกม
เต็มสนาม เต็มสนามเลย
ครึ่งน้
ครับสวัสดีครับ
แล้วไอ้
สวัสดีครับพี่ตั้ม
เกมเกมสองไอ้ครึ่งไอ้ตอนแรกอะ เบาขาอ่อน ไอ้เดี๋ยวเราเล่นเกมเก้าศูนย์แรกอะ
ยาก
แม็ก
อะไรวะ เจอนานเลยพี่ออสสบายดี
เรื่อยๆเหมือนกัน
พี่บอลอย่าให้พี่เหม่งเล่น
กล้องหลบกล้องหลบกล้อง
โอ้ยครับ
บ้าดิบ้าดิบ้า
พี่บอยไม่มาพี่บอยไม่มา
มันมันไม่อยากเที่ยว ช่วงเทศกาลอ่ะ
พี่บอยไม่มาพี่บอยไม่มา
นอนดู Netflix
ล้มต้องล้มต้องล้ม
เป็นไงบ้างอะ ไม่รู้เลยครับไม่เจอไม่เจอกันเลยใช่
นี่เราก็มุมสามคนอ่ะถึงเอาบอลอยู่
ไม่รู้นะครับ คือผม เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
บอยจะยิงบอยมึงจะแม่นตอนนี้นะมึง เออเหี้ยแม่งแม่งมันแม่นตอนนี้
สามแต้ม ยิงยิงยิง
โทษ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 
เอานะ
ไม่ลงครับ
เลยว่ะเฮ้ยเหี้ย
มาแล้วไอ้ที่พี่ตั้งจัดเหรอ
แล้วคุ้มแล้วชนะสองทีม ถึงแพ้อีกก็ไม่เป็นไรแล้วได้คิดแล้ว
เราเราพักสองเกมป่ะ ถ้าห้าทีมนะนะเราเล่นเราเล่นนี่นะ
เอาให้ทีมใหม่
เราพักก่อนเดี๋ยวทีมเอก
ไม่จริงๆเข้าก่อน
ไม่ ไม่
ทีมแพ้มัน
ใช้ไปก่อนนี่ใช้ไปก่อน
หนึ่งสองเลยสอง
มันมีทีมใหม่
พี่บอยนะ
ทีมใหม่ทีมใหม่ลง
ไม่ไม่จะได้ไปเจอทีมอื่น
สวยสวยสวย
ก็ไม่มันมันห้ามันมันสี่ทีมห้าทีม
ได้
ถ้ามันสี่ทีมก็ว่าไปอย่างนี้ห้าทีม
ผมต้องได้เนี่ย
มันห้าทีมเราพักก่อน
มือหลอกก่อน พี่อีทอ้วนขึ้นนะเนี่ย
ไม่ได้เล่นเนี่ยกินอย่างเดียว
จริงเหรอ พี่อีทโอ้โห อ้วนขึ้นเยอะเลยพี่อีทอ่ะตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เออเรียบเป๊ะเรียบเป๊ะ
สวัสดี
เลยไปทีเดียวตอนนู้นเลย ขายอันไปนั่งเครื่องไปตอนนั้น
มีคนมีคนหรือเปล่าเนี่ยจะร้อยคนแล้ว
เด็กเลยขึ้นเครื่องนั่ง
สวยสวยไม่เป็นไร
ไปนั่งตัก
ยังไม่รู้เรื่องเลยมั้งตอนนั้น
มันก็รู้เรื่องอุ้มอุ้มไปไป ไปเที่ยว
นั่นแหละพี่สองวันไปเล่นบาสก็
ยังคุยไม่รู้เรื่องเท่าไหร่หรอกเพราะว่ายังมันจะไปคุยกับเด็กจีนอยู่มันก็จะไปคุยคนอินเตอร์ไงดีสนามบินแล้วก็จะไปคุยกับเขาเล่นกับเขาภาษาเด็กภาษาเด็ก
อย่าง
ภาษาเด็กเล่นกันได้ พอไปตรงหลีเป๊ะเสร็จปุ๊บไปไปอะไรวะฟันไม่หรือไปจำไม่ได้แล้วนานแล้ว
ดังแล้ว
มันไปเล่นกับเด็กจีนเราแบกเลย
มีกะหรี่ไหมพี่
เดี๋ยวทีมใหม่ลงเลยเขายืมตัว
เอาเอากะหรี่มาป่ะพี่
เอาปะล่ะ ผมเป็นอันนะ ไม่ได้เป็นตัวเป็นอัน
เอาเป็นอัน ไม่อยากได้เป็นตัว ชุบแป้งทอดไปเลย
ถ่ายมันดูหน่อยเอาป่ะ
เฮ้ยเมื่อวาน
ถามอยู่นั่นแหละ เฮ้ยเมื่อวานกุ้งได้
ที่ที่ที่นั่นไปนะตัวใหญ่ๆตลอดนะ
ดีเลย
คราวนี้ก็ไปขึ้นมีหินมีอะไรแล้วแต่ว่าช่วงนี้น้ำขึ้นไหนเนี่ยน้ำขึ้นบ่ายเมื่อวานสามทุ่มน้ำลง
เออ กุ้งเวลามันกินมันกินยังไงพี่หนึ่ง
จริงๆอ่ะต้องใช้วิธีแบบพันพันพันอ่อนไปต้องใช้ลอกไม่ไม่ต้องใช้ลอกแทน
ไม่ผมผมซื้อครั้งปีครั้งก่อนที่มันตกบ้างแต่ว่าใช้ก็ไม่ได้กุ้งนะได้แต่ปลา
ไม่มันกินมันลากมันจะค่อยๆกินแต่ถ้ามันติดหมดแล้วอ่ะมันจะดิ้นแต่ที่เนี้ย
เดี๋ยวปลามันอยู่อย่างนี้ป่ะเวลามันกินอ่ะ
มันจะ มันมันกินแบบมันมันมันไม่ได้ปลาแบบตอดไปมัน
ไอ้เคนไอ้เหี้ยบังหมดแหละ
ค่อยๆลาก
มันเหมือนน้ำเหมือนน้ำมาฮุบลงอย่างนั้นเนี่ย
เหมือนแบบ เออ เนี่ยอะไรปุ๊บ
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบถ้าเป็นน้ำมันจังหวะเดียว
เออ
ปุ๊บ ปุ๊บตามขึ้นแต่นี่มันปุ๊บ มันจะแบบมันจังหวะไม่ต่อเนื่องอ่ะแต่ที่เนี่ยแม่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวที่ไหนว่างไปด้วยวะพี่
ไม่ดุที่เนี่ยคือไม่ไปอย่างเงี้ยเจอประจำ
ให้ไรตก
ไส้เดือนเมื่อวานไส้เดือน
ได้เดือนอะไรได้เดือนแดงใช่ของพี่หนึ่งเหรอ
แล้วตัว ไส้เดือนเอฟเอฟที่เอฟไส้เดือนแดงแทงก็ต้องขีดเขาบอกขีดแม่งร้อยสามสิบ ขีดโลเป็นพันอ่ะแล้วมันก็ขีดเกือบเยอะ
แต่ผม ผมวันนั้นที่ผมไปอ่ะผมไปดูไต่ตกอ่ะพี่
ยิงเลยยิงเลย
ผมผมตื่นมาตีห้าเลยอ่ะ
จะใช้
ใช้ตับหมูไว้พี่
ไอ้ เอสีตับหมูหั่นแล้วก็มีก็เคยไม่หยดแล้วก็มีก็
เออ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยปล่อยไปละปล่อยละ
มีหัวใจไก่หัวใจไก่ไม่เอาจริง
มันมีมันมีหัวเชื้อใช่ไหม
เฮียไปปล่อยไปละปล่อยละต่อเลย
ถ้ามีหัวเจียวไข่เจียวกับนี่
น้ำเย็นหยิบกินได้นะครับพี่หนึ่ง
แต่จริงๆอ่ะ ที่เห็นมันใช้อ่ะมันใช้
ไม่ได้ไปเล่นต่อไปละเสิร์ฟปล่อยไปละ
นะ
ถ้า
เย็นจริงป่ะ
จริง
มันใช้
ผมผมอยู่น้ำพอดีเลยผมเหนื่อยมากผมวิ่งเมื่อกี้
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
มันใช้ไอ้นี่เส้นเส้น
วิ่งเยอะแหละพี่ตัน
วิ่งเยอะ
เส้นอีหมูก็ตับหมูอ่ะมันจะเหนียวแล้วมันเป็นชิ้นมันจะเหนียวกว่าถ้าหัวใจไก่มันก็หั่นย่างก็เหนียวนะเหนียวเลย แต่พอมันตับหมูมันหั่น
จานทำเสื้อวันไหนบอกเลยนะจะเอาเสื้อแบบนี้อย่างมีแขนอะ
พี่ตันบอกช้าไปหน่อยผมเพิ่งทำเสื้อไอ้นั่นไป เสื้อที่แข่งไอเดียแข่งพี่ตังอ่ะ
ไป เฮ้ย
อ๋อ
เที่ยวว่ะเที่ยวว่ะตามมาตามมา
กินบุญมีไซน้อย
สวยนะเสื้อสวย
นี่
นั้น
ลายกรอบพระ
อากาศ
ใช่ใช่ใช่
อากาศร้อน
ลายกรอบพระลายลายเป็นลายลายกรอบพระ
ไก่กรอบพระ
เคนหลบเคนหลบกล้อง
ลายแบบเป็นลายเส้นวัดอ่ะ
เคนหลบกล้องเคนหลบกล้อง
เออลายกรอบพระแบบลายลายลายกรอบพระสีทอง
ตัวบอย
พรุ่งนี้เพื่อนผมความหวังแล้วเนี่ย
ดูตัวนะดูตัวนะ
พรุ่งนี้เพื่อนผมทำแต้มเลยนะ
พรุ่งนี้แข่งฮะ
เออ
บาสไม่วิ่งนี่ต้องสกรีนแล้ววิ่งอย่างเดียวไอ้
แข่งกี่โมงพี่
ฮะ
บาสให้บาสไม่เคาะนี่ต้องสกรีนแล้ววิ่ง
แข่งเช้าเหรอ
มันมันมันเคาะแล้วหนึ่งสองได้หรือว่าอะไร
อย่างเดียวอ่ะ
ไม่ได้เคาะไม่ได้เลย
พอไม่ได้
พอไม่ได้เลย
เห็นเขาบอกเคาะได้ทีไม่เหรอ
มันจังหวะบอลให้มัน
จังหวะโดดรับอย่างนี้ใช่ป่ะ
กรณีที่ยัง กรณีที่ยังครองบอลไม่สมบูรณ์
เออใช่ป่ะกระโดดรับแล้วหนึ่งสองอ่ะได้
จังหวะแบบแปะ แปะบอลเด้งเนี้ยแบบโยนแล้วก็แปะแบบเด้ง
ไอ้บอลมันเด้งมาปุ๊บแตะแตะ
เออ
แล้วเนี้ย
แล้วใช่
สมมติมาอย่างเงี้ยแตะแตะเพื่อให้จับให้ลูกมัน
พอได้จะได้
ใช่ครับ
หยุด
เอออย่างเงี้ยพอได้
อ่า
การครองบอลไม่สมบูรณ์อ่ะแพ้ได้ทีนึง
เออ
คือจังหวะเขาส่งมาเสร็จแล้วเราไปเคาะให้มันหยุด แล้วเพื่อให้จับเล่น
ไม่ได้เล่นง่ายนะผมว่าเล่นยากอยู่นะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมี
ยาก
เออไม่ได้ง่ายนะ
มั่วแน่ๆ
ใช่แล้วก็
เอาง่ายๆเหมือนสามคนอ้อมหลังอ่ะ
แต่
แล้วจะบอกว่าคนที่มั่วเนี่ยผมนี่แหละจะมั่ว
ครับครับ ไม่
ไม่
เล่นเหมือนสามคนอ้อมหลังอ่ะ
ไม่แต่ง่ายสุดคือเพื่อน
วิ่งอย่างเดียว
พรุ่งนี้เราก็มาเล่น
ผมมันง่ายสุดเลย
ไม่วิ่ง
เช้าก่อน
ไม่วิ่ง
ฮะ
พรุ่งนี้เราเล่นเช้าปกติ
เออ
ไม่ไอ้นู่นเราไม่
เอาเหงื่อเอาเหงื่อเอาเหงื่อ
เช้ามาแต่เช้าเรามาเล่นปกติ
วอร์มวอร์ม ต้องมาวอร์ม
เช้า
ก็มีก็มีแต่พวกกันเองนั้นที่แข่งก็มีแต่พวกกันเองไม่ใช่เหรออาจารย์
ก็เรามาเล่นปกติ
กี่โมงวะ
แข่งสิบโมง
ลงไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ก็เราเล่นนี้เสร็จแล้วก็ไปโน่นต่อ
ไหวเหรอแพ้ชนะไม่สำคัญนะ
เออ ไม่ไม่ไม่มีเป็นไร
เราเอามันด้วยก่อน
เออเราเอาเหงื่อที่วิ่ง
ก็มันไม่ได้วิ่งอ่ะ
มันมีกี่ทีมมีกี่ทีม
เราไปเล่นบาสเช้าคิดมาก
ไม่ใช่ไม่ได้วิ่งนะซันมันต้อง
เดี๋ยวก็จะ
วิ่งต้องวิ่งใช่ต้อง
วิ่งตลอดนะ
เท่าไหร่ครับ
วิ่งตลอด
เออมันต้องเก๋าหาช่องวิ่ง
วิ่งหาพื้นที่
ใช่
แล้วจ่ายนะมันไม่ใช่ไม่วิ่งนะ
ต้องต้องบล็อกแล้ววิ่งบล็อกแล้ววิ่งอ่ะ
แล้วชัดคอก
ก็มันไม่ได้วิ่งไง
ชัดคอกมันแป๊บเดียวหมดนะ
ต้องบล็อกอย่างเดียว
สิบแปดวิอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่ยืนดูรอส่งแล้วเดี๋ยวรอเลี้ยงเข้า
ต้องบล็อกแล้ววิ่งอ่ะ
ไม่
ต้องเล่นบล็อกอย่าง
เลยได้
สิบแปด
เดียวบล็อก
ไม่
วิอ่ะ
แล้ววิ่ง
ไม่ได้ต่างกับจับแมนเลยนะบอกให้
ใช่ มันแป๊บเดียวหมดแบบ
มันก็แมนนั่นแหละแต่แมนแมนนี่เหนื่อยกว่าแมนนั้นเพราะแมนนั้นมันยังขยับบอลได้ไง
ใช่
แล้วเรา
ต้องบล็อกแล้ววิ่งตลอด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นนี่ก่อนแล้วเราก็ไปเล่นนู้นไปแข่งต่อ
ต้องเอาแผนแชร์บอลมาใช้เนี่ย
แล้วเราก็เปลี่ยน ไม่เป็นไรไม่
ใช้บอลก็ใช้ไม่ได้
เราไม่เรา
แต่แบบว่าแชร์บอลแบบไม่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแบบวิ่งหา
อันนี้เราเราเราไม่ซีเรียส
เอาเอาง่ายๆ
ตัว
แต่มันสี่สี่ไม่ใช่มาสเตอร์
ไปใช่ครับไปเจอทีมไหนที่มันมีฟิตกว่าวิ่งดีกว่า
แพ้แล้ว
ยังไงก็สู้ไม่ได้
ใช่ครับ
ใช่
เจอเขาวิ่งหนีอ่ะ
มันฟิตดีกว่าแล้วมันวิ่งฉีกแล้ว lay up
ผมว่าเล่นง่ายสุดถ้าเล่นง่ายสุดนะเซนเตอร์ยืนดึงล่างเนี่ยอยู่ประมาณมุมเนี้ย
ใช่
สามตัวบนฉากแล้ววิ่ง
เกมอ่ะ
อ่ะทีมใหม่ทีม
ตัวหนึ่ง
ไม่จริง
ใหม่
ทีมใหม่ไปช่วยก่อนนะ
พอมา มีคนมาจับใช่ไหมโอ้นี่มาเตอร์อ่ะ
ทีมใหม่กับแชมป์ครับ